หลายคนนะครับตื่นเต้นกับราคา Nvidia ที่เมื่อคืนนี้บวกขึ้นมาเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Market Cap เนี่ยเริ่มจะขึ้นไปทดสอบระดับ ห้า ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับ
โค้งสุดท้ายของปีแนะนำ หก กองทุนลดหย่อนภาษีเด่น จากบลจ ยู โอ บี ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน นวัตกรรมทั่วโลก และทรัพย์สินทางเลือก ไปจนถึงกองทุน thai esg ลงทุนผ่านแอป ยู โอ บี เอ เอ็ม Invest Thailand ซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนได้ง่ายในแอปเดียว
เมื่อคืนนี้ครับคุณ Jensen Huang ออกมาประกาศชัดเจนว่า เขาไม่ได้กังวลเลยครับเรื่องของฟองสบู่ใน AI นะครับโดยเขาบอกว่า AI ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นฟองสบู่นะครับเพราะว่าโมเดล AI ยังคงเติบโตได้แล้วก็มีลูกค้าที่ยินดีจะซื้อจริงๆครับ Nvidia ออกมาประกาศนะครับเรื่องของความร่วมมือ มีการขยายนะครับการลงทุนทั่วโลกตอนนี้ แล้วก็ราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมานะครับบอกว่ามีชิป Blackwell แล้วก็มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆ แล้วก็มีการขยายการลงทุนนะครับไปกับหลายบริษัทเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้ Nvidia เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกแล้วก็ราคายังปรับตัวขึ้นไปด้วยครับพี่หยง
ครับก็อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ เรียกว่า boost หุ้นกลุ่มนี้ได้ต่อเนื่องนะเพราะว่าถ้าจำกันได้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาอาจจะมีคำว่ากลัวเรื่อง Bubble AI ต่างๆนานานะครับ คุณ Jensen Huang ก็เอาเรียกว่าตรง มาให้คอมเมนต์เลยกันให้ความคิดเห็นว่าเอ้ยอย่าอย่าไปกังวลมากนะครับก็มีคนยังอยากซื้อก็จริงอะนะครับก็แต่ว่าในมุมนึงก็พอพูดหุ้นก็วิ่งใช่ไหมครับแต่ว่าอีกในมุมนึงก็บอกว่ามันมีการลงทุนที่เรียกว่าภาษาไทยก็คือเหมือนอัดยายซื้อหนมยายนะวนกันไปกันมาเองนะครับในกลุ่มของบริษัทที่เรียกว่าเป็นชั้นนำด้าน AI อยู่ไม่กี่เจ้าแต่ว่าเรียกว่าศูนย์กลางก็วนเวียนอยู่แถวไม่ Nvidia ก็ OpenAI นะอันนี้ก็ยังเป็นคำถามที่ว่า โมเดลแบบนี้เนี่ยนะครับต่อไปเรื่อยๆยังไงแต่ผมคิดว่าสุดท้ายว่ามันจะได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ที่ เรียกว่าประโยชน์ที่แท้จริงจากจากผู้ใช้นะซึ่งผมคิดว่าก็หลายท่าน นับวันนับวันก็คงได้ใช้มากขึ้นแล้วก็คิดว่าได้เห็นถึงความเรียกว่าความ เก่งฉกาจแล้วก็นวัตกรรมของของสิ่งนี้ได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็ หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็ยังเป็นกลุ่มที่เรียกว่าโตได้โดยไม่ต้องสนภาพรวมเศรษฐกิจมากมายอะไรนะครับตอนนี้ก็เรียกว่า เรียกว่าแข็งแกร่งเกินหน้าเกินตาเลยนะครับฉะนั้นหุ้น Nvidia เองที่ขึ้นมานะครับ เรียกว่าแบกตลาดนะแล้วก็นำโด่งมาขนาดนี้กลายเป็นว่า valuation เองก็ไม่ได้เวอร์นะครับหมายถึงว่าคือคือขึ้นมาพร้อมกับการเติบโตของกำไรและการกับการปรับประมาณการกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้ก็ Nvidia เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เท่านะครับก็ใกล้ๆค่าเฉลี่ยระยะยาว สิบ ปีนะครับจะเห็นว่ามีทั้งการปรับเพิ่มประมาณการกำไรนะก็คือกราฟแต่ละเส้นตรงตรงแผนแนวกลางเนี่ยนะครับมีการ เป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นก็ก็ยังทำให้เป็นหุ้นที่ส่วนใหญ่แล้วนักวิเคราะห์นะครับ ยังให้ เรียกว่าให้ความคิดเห็นเป็นลักษณะ rating เป็น buy นะครับแล้วก็คือพอมาชน target price อะก็มีการอัปเกรดราคากันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น pattern หนึ่งเลยที่แต่ว่ามันเป็นการอัปเกรดราคาที่มี earnings รองรับนะคือผลประกอบการมันโตตามนะครับแล้วก็ดีลใหม่ๆที่ทรายกันเนี่ยมันก็ไปทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยทำคาดการณ์ไปข้างหน้าว่ายังมีการเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวค้ำจุนหลักของตลาดเลยนะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ